เปิดโพสต์แรกเมียเอสกันตพงศ์หลังสามีฟื้นขึ้นมาราวปาฏิหาริย์วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้มีการแถลงความคืบหน้าอาการป่วยของคุณเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์หลังจากที่เจ้าตัวมีอาการวูบหมดสติขณะออกงานอีเวนต์ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดทางครอบครัวของคุณเอสพร้อมด้วยทีมแพทย์ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ร่วมกันอัปเดตความคืบหน้าอาการของคุณนักแสดงหนุ่มโดยทางทีมแพทย์ได้เผยว่า คุณเอสมีอาการหัวใจหยุดเต้นไปกว่า ยี่สิบ นาที ทำให้สมองและไตซึ่งเป็นอวัยวะที่เสี่ยงต่อการขาดเลือดหยุดทำงานและได้รับความเสียหาย โดยพบสาเหตุมาจากอาการหัวใจอักเสบเฉียบพลันขั้นรุนแรงโดยคุณเอสได้หมดสติไปกว่า แปด วัน ล่าสุดในวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนทางแพทย์ผู้รักษาได้เผยว่าอาการของคุณเอสดีขึ้นเรื่อยๆสามารถออกจากห้องผู้ป่วยวิกฤตได้แล้วโดยจะต้องทำการกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูร่างกายต่อไป โดยก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเจ้าตัวจะสามารถกลับมาทำงานตามปกติได้อีกเมื่อใด ซึ่งก็ต้องดูการตอบสนองต่อการรักษาต่อไปก่อนล่าสุดทางด้านคิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์แล้วหลังสามีฟื้นขึ้นมาราวปาฏิหาริย์โดยทางด้านคิตตี้ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า Thank you all for all the support toward my husband at S กันตพงศ์ and us as the family we are so grateful and it mean the world to us. Thank you all the medical team and especially at Bumrungrad International Hospital. Thank you to all the fan and supporter. Thank you also again to Pa at A ขีดล่างสุภาชัยหนึ่ง who is here for us and support us continuously. Thank ขอบคุณมากมากทุกคุงนากะ we will keep fighting ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนสามีของฉัน at S กันตพองและพวกเราในฐานะครอบครัว เรารู้สึกขอบคุณมากและมันมีความหมายต่อโลกสำหรับเรา ขอบคุณทีมแพทย์ทุกท่านโดยเฉพาะ at บุมรุงรัฐ International Hospital ขอบคุณแฟนๆและผู้สนับสนุนทุกท่าน ขอบคุณที่ A at A ขีดล่างสุภาชัยหนึ่งอีกครั้งที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณกอบกุลหมากตุ๊กนะคะ เราจะสู้ต่อไป